รื่องที่มีความสุขกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
คุณจ๊ะ นงผณีคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮ
จะบอกว่าปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยจ่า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 ย
เห็นอยู่ เปย์ไม่อั้น
เปย์ไม่อั้นบอกเลยนะคะ คือเป็นข่าวฮือฮานะคะที่เรานำเสนอไปแล้วนะจ๊ะว่ามอบเงินให้กับพี่สาวและพี่เขยเนี่ยเงินเนี่ยหลักแสนเลยนะ
อืม
แล้วก็ทีมงานเนี่ยแล้วก็แดนเซอร์อีกไม่อั้นเปย์ไปเลย
จ้ะ
ฟังดูนะคะ ตอนนั้นก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมพี่แจ๊คแล้วก็เมื่อถึงคิวต้องให้บุพการีบ้างมีหรือจะน้อยห่น้า
อืม คุณพ่อคุณแม
ถูกต้องงานนี้ค่ะเปย์หนักสุดๆเลย
เออ
มอบให้คนละ 1 ล้านบาท
Oh my god Oh my god Oh my god
ฟังไม่ผิดคนละ 1 ล้านบาทค่ะแต่ว่ากว่าจะให้ได้เรานะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
โอ้โฮ ว้ายดูเงินหล่นมา
ไปดูภาพนี้ก่อนละกันนะ
ตายแล้ว
คุณได้เงินมาน่ะ ไม่ใช่ได้มาง่าย ๆ นะอ่ะ
เป็นตาอ้อนสอนหลายเออ
คุณผู้ชมนะไปดูกันนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวจะให้เลือกนะ มีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ พ่อเลือกแล้วเหรอ
ไม่เอากล้องใหญ่แล้ว
ห้ามจับห้ามจับแม่ แม่แต่แม่เปิดก่อนกติกามีนะ แม่ต้องเต้น
ล้าน
1 ล้านบาทเย้
เย
โอ้โห
้
คุณ
โอ้โฮนี่
พ่อนี่ก็ตุคุบไวเหมือนกันนะคะเงินน่ะ
เจ้าดำเจ้าดำมา กับหมานะมายินดีด้วยนะเออ
<laughs> เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
โอ้โฮ
ให้พ่อให้แม่คนละ1
จ้าเอ๊ย
ล้านไปเลย
เออ
จุกๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้นะแหมลีลาคุณแม่ดีมากเลยนะคะ เหมือนน้องจ๊ะเลยค่ะ
เออโยกย้ายส่ายสะเอวฉันชอบตัวหลังอะ
ทำไมอะไรอ่ะ
น้องหมาไงน่ะเห็นไหมนางเต้นดิ๊กๆๆยังดีใจกับพ่อแม่นางนะเออ
แหม น่ารักนะบ้านนางใหญ่นะ แล้วก็นี่หลายคนสงสัย
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะจ๊ะอาสยามเนี่ยถูกแคนเซิลงานมามากมาย
อืม เออ ติดโควิดทำไมมีเงินใช่ไหม
ไปเอาเงินมาจากไหน
เออถามหน่อยสิถามหน่อยสิ
เขาบอกว่าเนี่ยนะ ปีใหม่ที่ถูกยกเลิกงานไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บเงินไว้
ค่ะ
เขาเก็บเงินแบบฝากออมไว้อย่างเงี้ย พอถึงสิ้นปีนะก็เป็นช่วงที่สามารถถอนออกมาได้พอดีเลย
อืม
ก็เลยมอบเอาเลิกเอาใช้คุณพ่อคุณแม่ คนละ1 ล้านบาทก็เป็นเคล็ดนะ
โอ๊ยนะ
เพราะว่าปีนี้อะไรขอให้เงินเข้ามา
เฮงๆ ใช
ข่อให้งานเข้ามาแบบนี้คุณผู้ชม
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ
สาธุดิฉันเห็นแบบนี้แล้วนะคะพ่อแม่ดิฉันรอก่อนนะคะ
ใช่ ล้านหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวหาเงินก่อน
จะล้านหนึ่งเหรอ
ก็มีความฝันที่อยากจะทำให้เป็นเหมือนฝัน
ฝันคือฝัน
เอออะรอดูไปก่อนแล้วกันนะ
ดี